ท่านผู้ฟังมีความเชื่อเรื่องมนต์เรื่องคาถาบ้างไหมครับ ท่านผู้ฟังจำได้ไหมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อันเป็นปีที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้นสมเด็จพระสังฆราชพร้อมทั้งพระเถระเกจิอาจารย์ท่านร่วมชุมนุมสวดมนต์แผ่เมตตาจิตไล่อัปมงคล เรียกขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนชาวไทยที่กำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจย่ำแย่ขนาดหนัก ชนิดที่เรียกว่าขวัญกระเจิงอ่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระทำการค้าหรือแม้กระทั่งพนักงานห้างร้านตลอดจนกระทั่งบริษัทเอกชนโดยทั่วๆไป ตอนนั้นก็มีความรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึง ในลักษณะแบบเดียวกันคือมีความวิตกเป็นอย่างยิ่ง การเจริญพระพุทธมนต์ถือเป็นการเรียกขวัญกำลังใจอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีศาสตร์อื่นๆแล้วก็ได้กำหนดขึ้นแล้วจัดทำพิธีกรรมก็ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก เพราะว่าคนเราเวลามีทุกข์เนี่ยก็พยายามแสวงหาอะไรก็ตามที่คิดว่าเป็นสิ่งที่จะมาช่วยดลบันดาลให้ชีวิตความเป็นอยู่นะดีขึ้นกว่านี้ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้อนาคตเป็นไปตามยถากรรมเหมือนกับคนที่รู้ว่ากำลังจะเจ็บป่วยแต่ว่าไม่รู้จักแสวงหายารักษา ปล่อยให้เป็นอยู่อย่างนั้นโดยคิดว่าไม่ช้าก็หายเองเผลอๆตายครับ บนพื้นฐานคำสอนในทางพุทธศาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากผลของการกระทำทั้งสิ้น ความเลวร้ายต่างๆที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิตของคนเรานั้นก็เกิดจากสภาพแวดล้อมสภาวะการ คือเกิดจากปัจจัยภายนอก พิธีกรรมบางอย่างสามารถแก้ไขจากหนักเป็นเบาได้ เคยมีผู้ถามพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศเทศรังสีเรื่องการสวดพันยักษ์ ในหนังสือปุจฉาวิสัชนาในประเทศโดยหลวงปู่เทศเทศรังสี ซึ่งแจกในงานพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณท่านณวัดหินหมากเป้ง คำถามดังกล่าวเนี่ยเขาถามว่าเรื่องการสวดพันยักษ์ก่อนประกอบพิธีการเพื่อขับ สิ่งชั่วร้าย บรรดาเกจิอาจารย์ที่เข้าทำพิธีก็เก่งๆทั้งนั้น ทำไมต้องมีสายสิญจน์ล้อมรอบด้วยอ่าแล้วทำไมต้องสวดพันยักษ์ให้เสียเวลาเปล่าๆ เป็นเรื่องโง่งมงาย หลวงปู่เทศท่านตอบว่าการสวดพันยักษ์เป็นการทำเพื่อขับเสนียดจันไร พระอาจารย์เป็นผู้สวดโดยใช้ด้ายสายสิญจน์วงรอบเพื่อให้คนยึดถือว่าเสนียดจันไรภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้ เรื่องเหล่านี้มองดูก็เหมือนกับงมงาย แต่ความจริงอาตมาก็เคยให้พระทำแล้วได้ผลจริงดังปรารถนา ถึงจะงมงายก็ช่างเถอะ แต่สำเร็จตามปรารถนาให้คนอยู่ดีมีสุขก็พอแล้ว นั่นก็คือคำตอบจากหลวงปู่เทศเทศรังสี สำหรับพระพุทธมนต์ที่สวด หลังจากที่ชุมนุมเทวดาแล้วเนี่ย มีเป็นจำนวนมากโดยมีพระปริตรต่างๆก่อนหน้าพิธีกรรมดังกล่าวจะเริ่มขึ้นปรากฏว่ามีประชาชนทั่วทุกสารทิศเดินทางไปยังอุโบสถวัดพระแก้วหลายพันคน จนกระทั่งสถานที่ไม่เพียงพอรองรับกับผู้คนจำนวนมหาศาลนั้นได้ ถึงแม้ว่าในวันนั้นเมฆฝนจะตั้งเขาทำบุญแล้วเทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ก็ไม่ได้ทำให้ศรัทธาลดน้อยถอยลงแต่ประการใดประชาชนร่วมสวดและสดับฟังในชุดที่เปียกปอนกันอย่างไม่สะทกสะท้าน ทีนี้วันนี้อยากจะคุยกับท่านผู้ฟัง ให้รู้ถึงประวัติความเป็นมาของมนต์บทต่างๆที่เขาเอามาสวดกันคราวนั้นนะครับพระปริตรเนี่ยอ่า เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย บทพระปริตรนี่ พระท่านก็สวดให้ตามบ้านนะตามบ้านที่ทำบุญบ้านเนี่ยท่านก็สวดให้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยมนต์บทแรกที่พระพุทธเจ้าท่าน ประทานไว้นะครับเรียกว่ามงคลสูตร มนต์บทเนี้ยพระท่านจะสวดให้เป็นบทแรกเลยเวลาที่เราทำบุญบ้านนะแล้ววันนั้นเขาก็ใช้ มนต์บทเนี้ย สวดหลังจากชุมนุมเทวดาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่ม พระสูตรนี้เป็นพุทธดำรัสตอบเทวดาที่มีปัญหาสงสัยว่าในโลกนี้มีอะไรเป็นมงคล อะไรที่เป็นของดี ของมงคล พระพุทธเจ้าได้ตรัสมงคลสามสิบแปดประการ การไม่คบคนพาลหนึ่งการคบบัณฑิตหนึ่งการบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่ง การอยู่ในท้องถิ่นอันสมควรหนึ่ง ความเป็นผู้มีบุญที่ได้กระทำไว้แล้วแต่ปางก่อนหนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบหนึ่งความเป็นผู้ได้สดับตรับฟังมากหนึ่งความเป็นผู้มีศิลปะหนึ่งวินัยที่การ มีการศึกษาดีแล้วหนึ่ง วาจาที่เป็นสุภาษิตหนึ่งการบำรุงบิดามารดาหนึ่งการสงเคราะห์บุตรหนึ่งการสงเคราะห์ภรรยาหนึ่ง การงานที่ไม่อากูลหนึ่งทานหนึ่งธรรมจริยาหนึ่งการสงเคราะห์ญาติมิตรหนึ่ง การงานที่ปราศจากโทษหนึ่งการงดเว้นจากบาปหนึ่งการไม่ดื่มน้ำเมาหนึ่ง ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่ง มีความเคารพหนึ่งความถ่อมตนหนึ่งความสันโดษหนึ่งความกตัญญูหนึ่ง การฟังธรรมโดยการอันควรหนึ่งขันติหนึ่งความเป็นผู้ว่าง่ายหนึ่ง การเห็นสมณะหนึ่ง การสนทนาธรรมโดยการอันควรหนึ่ง ตบะหรือว่าความเพียรเผากิเลสหนึ่งความประพฤติพรหมจรรย์หนึ่งการเห็นอริยสัจหนึ่ง การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานหนึ่งจิตที่ไม่หวั่นไหวในเมื่อถูกต้องโลกธรรมหนึ่ง ความไม่เศร้าโศกความคลายกำหนัดหนึ่ง และข้อที่สามสิบแปดก็คือความเกษมจาก การปฏิบัติธรรม นั่นเป็นพระสูตรบทที่หนึ่งที่ท่านสาธยายกันวันนั้น บทต่อไปก็คือรัตนสูตร มีตำนานมาแต่ครั้งพุทธกาลเล่าว่าในครั้งได้เกิดภัยพิบัติขึ้นที่นครไผ่สลี ฝนแล้งติดต่อกันเป็นเวลานานเป็นเหตุให้พืชพันธุ์ธัญญาหารขาดแคลนอย่างหนัก ชาวบ้านยากจนข้นแค้นอดอยากปากแห้งล้มป่วยแล้วก็ตายลงเป็นจำนวนมาก คนร่ำรวยเห็นแก่ตัวก็กอบโกยเห็นแก่ประโยชน์ของตัวขาดความสงสาร คนตายที่ไหนศพก็ถูกทิ้งอยู่ที่นั่น จนกระทั่งเกิดอหิวาตกโรคผลาญพร่าชีวิตมนุษย์เป็นจำนวนมาก เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยซากศพซึ่งเป็นอาหารอันโอชะของภูตผีปีศาจจำพวกกินซากศพเป็นอาหารแล้วก็ลามไปถึงมนุษย์เป็นๆพระเจ้าลิชวีผู้ครองนครก็ประชุมขุนนางเพื่อหาทางขจัดปัญหาใหญ่หลวงของแผ่นดิน ก็สรุปกันว่าให้ทูลเชิญพระพุทธเจ้าซึ่งขณะนั้น พระองค์ประทับอยู่ที่วัดเวรุวัน นครราชคฤห์ พอพระองค์ทรงรับทราบถึงเหตุการณ์ต่างๆแล้ว พระองค์ก็ เสด็จมาพร้อมกับภิกษุจำนวนห้าร้อยรูปมาทางเรือ ทันทีที่พระองค์ทรงประทับยืนบนแผ่นดินพระนครไผ่สลี ได้ทรงระลึกถึงบารมีที่พระองค์ได้บำเพ็ญมาแต่ครั้งอดีต ทันใดนั้นเอง มหาเมฆก็ตั้งเค้าทะมึนแล้วก็ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก กระแสน้ำได้พัดพาเอาสิ่งปฏิกูลต่างๆรวมทั้งซากศพ จนกระทั่งแผ่นดินไผ่สาลีสะอาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้น พระบรมศาสดาก็มอบหมายให้พระอานนท์ท่องจำรัตนสูตรนี้ให้ขึ้นใจ เจริญพระพุทธมนต์บทนี้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ขับไล่อัปมงคลต่างๆจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ภูตผีต่างๆจนกระทั่งความสงบความสุขได้กลับมาสู่นครไผ่สาลีอีกครั้งหนึ่งนั่นก็เป็นเรื่องของ บทสวดที่มีชื่อว่ารัตนสูตร ทีนี้ต่อไปกรณียเมตตาสูตร สูตรที่ว่าโดยการเจริญเมตตา มนต์บทนี้ก็มีอยู่ในเจ็ดตำนานนั่นแหละนะ เขาบอกว่าชะงัดนักในการนำไป สาธยายยังสถานที่ที่น่ากลัว ไม่ใช่เป็นคาถาปราบผีหรือว่ามนต์สะกดวิญญาณนะครับ แต่เป็น พุทธาวุธที่พระบรมศาสดาประทานแก่ภิกษุห้าร้อยรูปไว้ใช้ป้องกันตัว เวลาเข้าไปบำเพ็ญสมณธรรมตามป่าหรือว่าภูเขาหรือว่าถ้ำที่มีวิญญาณดุร้าย จะได้ไม่มารบกวนรังควาน คือขณะนั้น พระองค์ประทับที่วัดเชตวันในนครสาวัตถี พระภิกษุห้าร้อยรูปที่เรียนกรรมฐานกับพระองค์แล้วก็ทูลลาพระองค์ออกไป ปฏิบัติ ไปอยู่ธุดงค์ตามป่าเขา พระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเห็นพ้องต้องกันที่จะอยู่ภาวนาที่ป่าใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน พอจะอาศัยบิณฑบาตก็ หาทำเลที่เหมาะสมของแต่ละองค์ก็แยกย้ายบำเพ็ญเพียรภาวนาใต้ต้นไม้ ทีนี้รุกขเทวดาทั้งหลายที่อาศัยอยู่บนต้นไม้เมื่อเห็นพระภิกษุผู้ทรงศีลมากางกลดโคนต้นไม้ เทวดาท่านก็ต้องย้ายลงจากวิมานของตัวลงมาอาศัยอยู่ที่พื้นข้างล่างอ่าเป็นการชั่วคราว ก็คิดว่าไม่นาน พระท่านคงจะเดินทางไปที่อื่น สามวันก็แล้วห้าวันก็แล้วยังไม่มีทีท่าว่าพระภิกษุเหล่านั้น จะไป ก็ทำให้รุกขเทวดาทั้งหลายต้องทรมานเหมือนกับคนออกจากบ้านแล้วไม่มีที่จะนอนจะทำอะไรก็ดูติดขัดไปหมดไม่ได้รับความสะดวก หนักเข้าก็เลยโกรธ คิดหาทางขับไล่พระทั้งห้าร้อยรูปให้ออกไปจากสถานที่ของตัวคือออกไปจากโคนต้นไม้ ก็สำแดงฤทธิ์ให้ปรากฏแก่พระภิกษุทั้งหลายทำเป็นผีหลอกพระอ่าวิญญาณที่น่ากลัวสยดสยองมาหลอกทั้งวันทั้งคืนพระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปไม่เป็นอันหลับอันนอนไม่เป็นอันสวดมนต์อ่อนเพลียล้มป่วยไปตามๆกัน พระภิกษุที่มีกำลังก็พยุงเพื่อนพระภิกษุบ้างช่วยกันแบกบริขารต่างๆ กลับไปเฝ้าไปรายงานเหตุการณ์ต่างๆให้พระองค์ทรงทราบ พอพระพุทธเจ้าได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยละเอียดแล้ว ก็มอบ มนต์เนี่ยให้ภิกษุทั้งหลายท่องจำจนขึ้นใจแล้วให้หวนไปปฏิบัติธรรมอย่างที่กล่าวอีกครั้งหนึ่ง ก่อนพระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปจะเข้าไปในป่ากันอีกครั้งหนึ่ง พระภิกษุทั้งหมดก็เจริญมนต์บทนี้ครับกรณียเมตตาสูตร สูตรที่ว่าด้วยความมีเมตตาจิตคิดช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สวดจนกว่ากระทั่งรุกขเทวดาที่ได้ฟังนะจิตใจจะโอนอ่อน เป็นความเมตตาในธรรมสละวิมานของตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปกปักรักษาพระภิกษุทั้งห้าร้อยรูปให้บำเพ็ญศาสนกิจด้วยความราบรื่น จนภิกษุทั้งห้าร้อยได้ดวงตาเห็นธรรมในป่าแห่งนั้นเอง ครับยังมีมนต์บทสำคัญสำคัญที่จะเล่าให้ฟังอีกหลายบท เดี๋ยวพักสักครู่ครับ การเจริญพระพุทธมนต์ กว่าจะถึงบทที่สองเนี่ย ก็ใช้เวลาไปไม่ใช่น้อย รู้สึกคนที่ไม่ค่อยได้นั่งพับเพียบมาเป็นเวลานานก็บิดแล้วบิดอีกอ่าบ้างก็ขยับที่เปลี่ยนท่านั่ง แต่ก็ยังนั่งฟังด้วยอาการสงบ อยากจะเห็นภาพในลักษณะนี้ในทุกๆบ้านทุกๆห้างร้านบริษัทที่เขานิมนต์พระไปสวดมนต์นะครับจะขึ้นบ้านใหม่เปิดบริษัทใหม่นี่ ควรนั่งฟังด้วยความเคารพ ไม่ใช่ว่าพออาราธนาธรรมให้พระสวดแล้วเสร็จแล้วก็เดินกันพลุกพล่านกวักไขว่ไปหมดปล่อยให้ภิกษุท่านเจริญพระพุทธมนต์ในผีบ้านผีเรือนฟังอยู่อย่างนั้นแหละอ่า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะพูดให้ทุกๆท่านได้ทราบถึงความสำคัญของมนต์แต่ละบทพระสูตรแต่ละพระสูตรว่ามีความเป็นมาอย่างไรมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะพระธรรมคำสอนตลอดจนแง่คิด ที่แฝงอยู่ในบทสวด ล้วนเป็นการบอกการสอนผู้ฟังทั้งสิ้น แล้วถ้าจะให้เกิดประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่เราผู้ฟังแล้วก็ให้พยายามกำหนดจิตอยู่ที่หูเนี่ยที่รับเสียงทุกบททุกประโยคที่มากระทบกระทบหู ให้เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติให้จิตแน่วแน่อยู่กับบทสวดอ่า ทีนี้ต่อไปบทสวดที่ชื่อว่าขันธปริตรครับ เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลเพราะว่าพระภิกษุในครั้งกระนั้นโดนงูพิษกัดถึงกับมรณภาพอยู่เป็นประจำ ข่าวการโดนงูกัดและถึงแก่มรณภาพของพระรูปต่างๆกระจายไปทั่ว เป็นเหตุให้ชาวบ้านและพระภิกษุรูปอื่นก็ประหวั่นพรั่นพรึง พร้อมใจกันไปกราบทูลให้พระพุทธเจ้าที่ประทับอยู่ที่วัดเชตวันให้ทรงทราบ พระองค์ก็ตรัสให้พุทธบริษัทในที่ประชุมขณะนั้นได้ทราบว่า พระภิกษุผู้มีศีลอยู่ด้วยความเมตตาธรรมไม่น่าที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นในลักษณะนี้ จึงมีพระดำรัสว่าน่าที่จะเป็นเพราะว่าพระภิกษุหนุ่มรูปนั้นท่านไม่ได้เจริญเมตตาไปในเหล่างูร้ายทั้งหลาย พระองค์จึงได้มอบมนต์ป้องกันตัวชื่อขันธปริตรซึ่งเป็นมนต์ที่แผ่เมตตาไปยังตระกูลพญางูทั้งสี่ คือตระกูลวิรูปักษ์ตระกูลเอราบทตระกูลฉัพพยาบุตรและตระกูลกันหาโคตมกะ ให้พระภิกษุทั้งหลายรับแล้วก็ท่องบนเพื่อคุ้มครองตัวให้ปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆจากอสรพิษ อ่ะหมดเรื่องมนต์กันงูแล้วทีนี้มาถึงบทสำคัญ พุทธมนต์สำคัญซึ่งสามารถนำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางเป็นประจำหรือว่าทำงานที่มีความเสี่ยงสูง พุทธมนต์บทนี้หลวงปู่ฟั่นอาจารโรวัดถ้ำขาม เคยนำบทย่อมาจารึกบนเหรียญรุ่นแรกของท่านเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พุทธคุณหนักไปทางแคล้วคลาด ชื่อคาถาโมระปริตครับ คาถานี้แม้เมื่อครั้งหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามออกธุดงค์จากพม่าเข้ามายังประเทศไทย ตลอดระยะทางการเดินทางนี่ท่านใช้มนต์บทนี้ครับประจำองค์ท่านเสมอมา พอรุ่งเช้าพอตะวันทอแสง หลวงพ่ออุตมะจะยืนทอดสายตาไปยังพระอาทิตย์แล้วก็สวดบทอุเทตะยันจักขุมาเนี่ย ครั้นพอดวงอาทิตย์จะลาลับไปจากฟ้าในตอนเย็น กิจวัตรของท่านอีกอย่างหนึ่งก็คือการยืนมองพระอาทิตย์ที่กำลังทิ้งดวงลาลับจากโลกแล้วก็สาธยายมนต์อุเปตะยันจักขุมาซึ่งเป็นพุทธมนต์สำหรับป้องกันตัวของพญานกยูงอ่าเขาเรียกคาถานกยูงทองครับ สมัยที่อ่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นนกยูงทอง เมื่อตอนที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นพญานกยูงทองมีร่างกายงดงามมาก จนกระทั่งอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวได้ท่านก็ละทิ้งบริวารทั้งหลายไปยังป่าหิมพานต์ไกลสุดพ้น แต่ว่าคำร่ำลือถึงความงดงามของพญานกยูงทองนี่ดังไปถึงพระกันของพระมเหสีพระเจ้าพาราณสี มีพระประสงค์จะได้เป็นเจ้าของก็มีรางวัลนำจับจำนวนมาก สำหรับพรานคนไหนก็ได้ที่สามารถจับนกยูงทองมาถวายได้ แต่ด้วยอำนาจแห่งมนต์ที่มีชื่อว่าโมระปริตที่ท่านเจริญทุกเช้าค่ำไม่ได้ขาด ก็ดลบันดาลให้นายพรานเนี่ยไม่สามารถจะจับพญานกยูงทองได้ ท่านบินไปที่ไหน เครื่องดักเครื่องจับนี่ล้มกระเนระนาดอ่า แม้ว่าท่านจะพลาด ไปอยู่ในเครื่องดักจับพวกแร้วพวกบ่วงก็ไม่ทำงานเป็นที่น่าอัศจรรย์ การล่าเงินรางวัลของพรานป่าสืบทอดกันหลายชั่วอายุคนก็ไม่สามารถจับพญานกยูงทองได้ แต่ก็มีนายพรานที่ชาญฉลาด ก็ลอบสังเกตพฤติกรรมของพญานกยูงทองโดยละเอียดก็ทราบว่าก่อนที่พญานกยูงจะออกหากินเนี่ยออกจากถิ่นฐานของตนก็ยืนสาธยายมนต์พอกลับมาจากรังก่อนจะเข้าพักหลับนอนก็สาธยายมนต์อีกครั้งหนึ่ง พอรู้อย่างนี้ ก็ใช้นางนกรูปงามแล้วก็มีเสียงร้องที่ไพเราะจับใจมาขันล่อนางล่อพญานกยูงแต่เช้า เพื่อไม่ให้พญานกยูงทองได้สาธยายมนต์ ทีนี้พอฟังเสียงเสียงผู้หญิงนี่ไม่ได้มีอำนาจอ่าเกิดความเสน่หาถลาร่อนเข้าหานกยูงไม่ได้คาดคิดว่าเป็นอุบายของนายพรานวันนั้นไม่ได้สวดมนต์ ก็เลยปรากฏว่าพญานกยูงทองโดนจับเป็นไปถวายพระราชา แต่ว่าในที่สุดพญานกยูงทองก็สามารถกลับไปยังถิ่นฐานด้วยความปลอดภัยนะ การสวดสาธยายมนต์เนี่ยเชื่อว่าเป็นกิจวัตรที่หลายๆท่านปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งตัวเองและครอบครัว พุทธมนต์หลายๆบทในเจ็ดตำนานก็มีฆราวาสเอาไปสวดในชีวิตประจำวันเพราะถือว่าเป็นพุทธมนต์หรือว่ามนต์ของพระพุทธเจ้า ต่อไปเป็นพุทธมนต์บทที่ชื่อว่าวัตตกะปริต แปลว่ามนต์เครื่องป้องกันของพญานกคุ่ม คือเมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพญานกคุ่ม ในครั้งนั้นพระองค์เป็นพญานกคุ่มที่เกิดมาลืมตาดูโลกไม่เท่าไหร่ขนก็ยังไม่ขึ้นจะประคองตัวให้ยืนก็ยังไม่ไหวเลย อาศัยแต่บิดามารดาหาอาหารมาป้อนแล้วก็ปกป้องดูแลรักษาอยู่ในป่าใหญ่เมืองมคธ วันหนึ่งเกิดไฟป่าลุกลามไหม้ไม้แห้ง ต้นเล็กต้นใหญ่กินเนื้อที่กว้างใหญ่ส่งความร้อนกระจายไปทั่วควันไฟนี่ปกคลุมท้องฟ้าทะมึนแล้วก็สร้างความตกตะลึงพรึงเพริดให้กับบรรดาสัตว์ป่า ก็แตกตื่นหนีตายกันโกลาหลสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หนีถิ่นกันยังไม่คิดชีวิต รวมทั้งบิดามารดาของพญานกคุ่มที่เห็นอานุภาพแสงเพลิงที่ลุกคืบหน้าเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง สงสารลูกก็สงสารครั้นเหลือบไปดูไฟก็ใกล้เข้ามาทุกขณะก็ตัดสินใจทิ้งลูกน้อยไว้เผชิญภัยแต่เพียงลำพัง พญานกคุ่มผู้น่าสงสารเหลียวซ้ายแลขวาก็เห็นแต่บรรดาสัตว์วิ่งกันยังไม่คิดชีวิต กลับมามองที่ตัวเองก็อยากจะหนีเหมือนกับสัตว์เหล่านั้นบ้างแต่ก็จนปัญญา เพราะว่าปีกและขาไม่มีกำลังเหมือนกับสัตว์อื่นๆเมื่อมองไม่เห็นที่พึ่งอย่างอื่นแล้วก็หวนมาระลึกถึงคุณของพระธรรมน้อมนำรำลึกถึงศีลสัจจะเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัยจากมหาอัคคี ทันใดนั้นไฟที่กำลังโหมอย่างหนักไม่มีทีท่าจะดับลงปรากฏว่ากลับสิ้นฤทธิ์ลงเหมือนคบเพลิงจุ่มลงมาในน้ำ ดับสนิท ในฉับพลันทันที นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าณสถานที่นี้จะไม่เกิดเพลิงไหม้อีกตลอดหนึ่งกัป หรือว่าไฟไหม้มาโดยรอบก็จะดับด้วยอำนาจของพญานกคุ้มหรือว่าวัตตกะปริตเนี่ย คาถานี้พระท่านถึงนิยมสวดในงานขึ้นบ้านใหม่เปิดบริษัทเปิดร้านเปิดฟาร์มใหม่นะรวมทั้งพระสมัยโบราณก็นิยมสร้างวัตถุมงคลด้วยการหล่อด้วยโลหะบ้าง ที่ว่าทำเป็นยันติดตามบ้านช่องก็ใช้นี่แหละครับ มนต์อันนี้ละยันอันนี้ละ มนต์บทสำคัญอีกบทหนึ่งในเจ็ดตำนานก็คือโพชฌังคปริตนะครับเป็นพระพุทธมนต์ที่นิยมสวดกันอย่างแพร่หลายทั้งพระทั้งฆราวาส โดยเชื่อกันว่าเป็นพระพุทธมนต์ที่บำบัดโรคและทำให้ชีวิตยืนยาว รวมทั้งเป็นที่นิยมใช้สวดเพื่อการต่ออายุ แม้ว่าตามตำนานก็เป็นพระพุทธมนต์ที่เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อคราวที่พระองค์ได้ทราบข่าวว่าพระมหากัสสปะเถระเจ้า และพระโมคคัลลาเถระเจ้าอาพาธพระองค์เสด็จไปเยี่ยม ครั้นไต่ถามทราบความอาการของโรคแล้วก็ทรงประทานโพชฌังคสูตรนี่ให้พระเถระทั้งสองเนี่ยฟัง จนจบสูตรอาการของโรคก็ หายไปด้วยพุทธโอสถของพระบรมศาสดาก็เลยเป็นที่นิยมของหมู่พระภิกษุที่สนใจ แพร่หลายแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระองค์ ทรงพระประชวรเองก็มอบหมายให้พระจุนทะผู้เป็นพุทธอุปถากก็สวดบทเนี่ยครับโพชฌังคสูตรเนี่ย สวดให้พระองค์ฟังอพอเจริญพระพุทธมนต์อันนี้จบลงพระอาการของพระองค์ท่านก็พลันกลับคืนสู่สภาพปกติดังเดิม ท่านผู้ฟังอานิสงส์หลายประการจากมนต์เนี่ยในขณะที่ทำการสวด หลวงปู่อ่อนสาสุกาโร วัดป่าบ้านหนองใหญ่จังหวัดอุดรธานี ท่านเคยพูดไว้เมื่อตอนท่านอายุแปดสิบสามปีว่าอำนาจของมนต์เนี่ยทำให้หนึ่งไล่ความขี้เกียจอารมณ์เบื่อเสื่องซึมง่วงนอนจะหมดไป เกิดความแช่มชื่นขึ้นมาแทนที่สองตัดความเห็นแก่ตัว เพราะขณะสาธยายมนต์เนี่ยอารมณ์มันจะไปอยู่ที่การสวดไม่คิดถึงตัวเองความโกรธความหลงไม่กล้ำกลายเข้าสู่จิตใจสามจิตเป็นสมาธิเพราะขณะนั้นผู้สวดต้องสำรวมใจแน่วแน่ไม่อย่างนั้นจะสวดผิดได้หน้าลืมหลังเมื่อจิตเป็นสมาธิความสงบเยือกเย็นในจิตก็จะเกิดขึ้นสี่ได้เฝ้าพระพุทธเจ้าเพราะขณะนั้นผู้สวดมีกายวาจาปกติคือมีศีลมีใจแน่วแน่มีสมาธิมีความรู้ระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเท่ากับได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติบูชาครบไตรสิกขาอย่างแท้จริง มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องของการสะเดาะเคราะห์นะครับการแก้ดวงหรือว่าการสะเดาะเคราะห์ให้ถูกวิธี เพื่อให้เคราะห์ร้ายได้บรรเทาเบาบางลงหรือว่าหายไป ด้วยวิธีการเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับคือหนึ่ง ให้ปล่อยสัตว์ที่กำลังตกอยู่ในความลำบากถึงชีวิตชะตาขาดเช่นปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยเต่าปล่อยกบอ่า อันนี้ควรจะไปซื้อสัตว์ที่ตลาดหรือว่าที่กำลังจะโดนฆ่านะนะครับ สอง ทำบุญให้ทานให้ชีวิต ให้ทรัพย์สิน ให้เครื่องอุปโภคบริโภคแก่บุคคลที่เขาขาดแคลน ข้อที่สาม ทำบุญตามหลักและพิธีการทางศาสนา แล้วก็ให้ทำบุญอย่างรู้หลัก รู้ถึงความพอดี ไม่ใช่เป็นการทำบุญเพื่อเอาหน้าหรือว่าทำจนตัวเองเดือดร้อน ข้อที่สี่ รักษาศีลห้าเป็นอย่างน้อยไม่เบียดเบียนใคร เพราะจะเป็นเกราะช่วยคุ้มครองตัวคุณเอง หลังจากทำบุญทุกครั้งควรจะแผ่เมตตาหรือว่ากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็สรรพสัตว์ด้วยนะครับ ทีนี้วิธีสะเดาะเคราะห์ให้ได้ผลคือมนุษย์ทุกรูปทุกนามในยากที่จะหลีกเลี่ยงจากการเกิดแก่เจ็บตาย และความทุกข์ลำบากต่างๆนานา บางคนก็เที่ยวไปบนเจ้าหรือว่าให้หมอทำนายทายทักหวังจะได้สะเดาะเคราะห์ภัย แต่ก็มักจะไม่ได้ดังใจหวังอันนี้เป็นสาเหตุอะไรก็เพราะมูลเหตุแห่งเคราะห์ภัยหรือว่าอกุศลกรรมเนี่ยมันยังมีอยู่ยังไม่ได้ถูกกำจัดไปนั่นเอง บางคนแม้ว่าจะได้บำเพ็ญธรรมแต่ก็บำเพ็ญไม่จริงจังบางคนก็สร้างกรรมใหม่บาปใหม่ขึ้นมาอีก ก็เสมือนถังที่มีรูรั่วน้ำมันก็ย่อมจะไหลออกหมดแม้ว่าจะได้สร้างบุญกุศลไว้มาก แต่ก็ยังคงไม่อาจจะสะเดาะเคราะห์ภัยอยู่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายเมื่อเกิดความทุกข์เกี่ยวกับความเจ็บป่วย ก็จงตรวจตราดูการกระทำการพูดของตัวว่ามีข้อบกพร่องหรือเปล่า โดยเฉพาะศีลห้าว่าตัวเองรักษาได้หมดหรือไม่ หากมีข้อบกพร่องก็จงรีบสารภาพบาปอย่างจริงใจต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเร็วแล้วอธิษฐานในใจหรือว่าเปล่งวาจาว่าณปุเนวังกริสามิข้าพเจ้าจะไม่กระทำอย่างนี้อีกคือต้องทำด้วยใจจริงๆไม่ใช่ทำแต่ปาก แล้วใจก็คิดว่าเราจะไม่ทำสิ่งไม่ดีอย่างนี้อีกตั้งแต่นี้ต่อไปจะทำแต่กรรมดีแล้วก็ทำตามคำแนะนำทั้งสี่อย่างข้างบนนั่นแหละอ่า หากทำได้ทุกอย่างจะค่อยๆสมความปรารถนา ความโชคร้ายก็จะกลับกลายเป็นโชคดี ไม่อย่างนั้นแม้จะมีเทวดาเสด็จลงมาก็ยากที่จะช่วยคนที่ดวงชะตากำลังตก ชีวิตใครใครก็รักอย่าได้คิดทำลายเด็ดขาด แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่มักจะหลงระเริงประมาทอยู่ในบาปกรรมก็เลยยากที่จะสลายง่ายๆกรรมเก่ายังไม่ทันสลายก็สร้างกรรมใหม่เพิ่มก็เลยต้องเวียนเกิดเวียนตาย อยู่ในวังวนแห่งวัฏฏะไม่รู้จักจบจักสิ้นครับ นั่นก็คือเรื่องของการ ทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้กรรม ในขั้นต้นนะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟัง พบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ